มาเจอรถคันนี้แดงไหนครับ
ก็ เบิ่งไปเจอไลฟ์สดครับ
ใส่เงินเอารถเท่าไหร่ครับ
บ่ได้ใส่จักบาทย่างเบิ่งก็เอาเลยครับเอาคันนี้เลย
<laughs> ว่าต้องเลือกหลายนะ
ครับบ่ต้องเลือกหลาย
คนจริงนะฮะสายลุยไม่คุยนานอยากจะฝากยังไปหาคนที่กำลังมองหารถมือสองนะครับพี่ประกอบ
ก็ จั่งใด <laughs> ไอ้ก็ มาได้ครับนี่มาริโอครับเพิ่นเรื่องเอกสารเพิ่นก็จัดการให้เร็วครับ
<laughs>
ปฏิวัติวงการรถมือสองรับประกันสูงสุด 10 ปี 100,000 กิโลเมตร โตโยต้าไฮลักซ์รีโว 2.4E ปี 2015 ร่วมส่งมอบความสุขโดยมาริโอ้มอเตอร์รถสวยลำดับที่1
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเรานะฮะมาริโอ้มอเตอร์รถสวยลำดับที่1เลิกงามยามดีนะทำการส่งมอบรถนะฮะโตโยต้าไฮลักซ์รีโว 2.4 นะครับผมนะรายละเอียดของลูกค้าจะเป็นยังไงนะครับผมคุณลูกค้าประทับใจแบบไหนนะเรามาติดตามกันเลยนะครับผมนะสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมขออนุญาตบอกเป็นภาษาบ้านเฮาแล้วกันนะพี่เนาะคุณพี่ชื่อยังครับ
ครับ ชื่อประกรณ์ครับชื่อเล่นชื่อปอนครับ
พี่ประกรณ์นะครับผมนะชื่อเล่นชื่อพี่กรณ์
ครับ
นะครับผมนะเป็นคนอยู่ทางไหนครับ
คนพื้นเพเลยหนองคายครับ
โอเคนะครับคนหนองคายนะครับผมนะพี่เฮ็ดงานยังครับพี่ประกรณ์
เฮ็ดงานเกี่ยวกับระบบแอร์ครับอยู่คลองแปดครับ
อ๋อเป็นเฮ็ดงานเกี่ยวกับระบบแอร์นะครับผมนะอยู่ที่คลองแปดเนาะมาเจอรถคันนี้แดงไหนครับ
ครับ ก็ เบิ่งไปเจอไลฟ์สดครับเลย
อ๋อไปเจอได้ไลฟ์สดเนาะ
นั่น ครับผม
โอเคครับผมนะก็ช่องทาง มาริโอ้มอเตอร์รถสวนอันดับที่1นะครับผมนะเฮ็ดเอกสารเป็นไดเร็วบ่
ผมว่าก็เร็วนะครับ
ครับผมเอกสารครบนี่ก็ 2-3 มือนะพี่เนาะ
เร็วมาก ครับ ประมาณนี้ครับประมาณ3
นะครับแล้วก็เห็นบอกว่าบริษัทเงินออกรถบ่ใส่เงินออกรถเท่าไหร่ครับ
บ่ได้ใช้จักบาทครับ
ใส่ได้บาท เรื่องจริงครับพี่น้องครับผมบริษัทเงินออกรถจักบาทเลยเนาะเห็นรถคันนี้แล้วเป็นไงประทับใจบ่
ก็คือ ย่างเบิ่งก็เอาเลยครับเอาคันนี้เลย
<laughs> ว่าต้องเลือกหลายนะ
ครับบ่ต้องเลือกหลาย
คนจริงนะสายลุยไม่คุยนาน <laughs> โอเคอยากจะฝากอีกยังไปหาคนที่กำลังมองหารถมือสองนะครับพี่ประกอบ
ก็ จั่งใด <laughs> ไอ้ก็ มึงก็มาได้ครับนี่มาริโอครับเพิ่นเรื่องเอกสารเพิ่นก็จัดการให้เร็วครับ
<laughs> ได้นะครับผมนะจะกี่บาทอายนะ
ครับผม ครับผม
โอเคขอให้รถคันนี้นะฮะนำพาสิ่งที่ดีนะฮะที่สุดมาหาคุณพี่นะครับ
ครับผม
ทั้งเงินทองนะฮะลาภยศแล้วก็สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดไปเด้อ
ครับ ครับครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายครับพี่ครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับ
รถที่นี่รับประกันมือเดียวไมล์แท้ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับไมล์ อย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube ใครที่ยังไม่ได้กดกดตามนี้ได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เวลาที่เราลงคลิปดีๆใหม่ๆเราจะได้มาเติบโตไปด้วยกันเป็นคนแรกนะครับ